หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดอกเตอร์สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์ กำหนดดูว่าขันธ์แต่ละขันธ์นั้นมีเกิด มีตั้งอยู่ และมีดับไป ตามกฎไตรลักษณ์จริงไหม รูปร่างกายของเราประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟจริงไหม เมื่อธาตุทั้งสี่นี้แปรปรวน ร่างกายมีปัญหา จิตทนอยู่ไม่ได้ เดือดร้อน เป็นทุกข์ หนักเข้าจึงต้องย้ายออก ต้องเปลี่ยนร่าง ก็เพราะรูปนั้นไม่เที่ยงจริงไหม ขนผม ฟันเล็บหนัง อวัยวะทั้งหลายของเราไม่มีส่วนไหนที่คงทนอยู่ได้ตลอดไป โดยไม่เปลี่ยนแปลงเลยสักส่วนเดียว ในที่สุดก็หนีไม่พ้นอนิจจังทุกขังอนัตตา มีเกิด มีแปรเปลี่ยน และในที่สุดก็สลายไป เมื่อเห็นรูปดับได้ ก็มาพิจารณานามขันธ์ทั้งสี่ที่เหลือ ได้แก่เวทนาสัญญา สังขารและวิญญาณ ด้วยวิธีง่ายๆเช่น เมื่อเรานั่งสวดมนต์หรือนั่งสมาธินานๆ แล้วปวดเมื่อย คนปกติจะเปลี่ยนอิริยาบถไปมา เพื่อให้หายปวดเมื่อย แต่หากเราใช้จิตพิจารณา มองจนเห็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา ในความปวดเมื่อย จะเห็นว่าไม่ว่าจะทำอะไรหรือไม่ทำ ในที่สุดแล้ว สิ่งที่มีเกิดขึ้น ก็ย่อมต้องมีดับไป ความปวดเมื่อยก็เช่นกัน หากเราขยับปรับเปลี่ยนท่า ความปวดเมื่อยก็หายไปเร็วหน่อย แต่หากเราลองนั่งดูความปวดเฉยๆ ในที่สุด ความปวดนั้นก็หนีไม่พ้น ต้องพ่ายแพ้แก่อนัตตา และหายไปในที่สุดเช่นกัน หรือเมื่อเรานั่งสมาธิจนจิตเริ่มนิ่ง หลายๆคนอาจจะเคยสังเกตเห็นว่าจะเริ่มรู้สึกคันโน้นคันนี่ และอดไม่ได้ที่จะเกา หรือลืมตาดูว่ามีแมลงอะไรไต่อยู่หรือไม่ แล้วพบว่าเป็นการคัน ทั้งๆที่ไม่มีอะไรเลย นั่นคือสภาวะที่เกิดขึ้น เพื่อทดสอบสมาธิของเรานั่นเอง แทนที่จะเกา ก็ลองใช้สติกำหนด ให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ในความคัน ในที่สุดจะเห็นว่าหายไปได้เองโดยไม่ต้องเกา เมื่ออะไรกระทบเราแล้ว จิตคิดปรุงแต่งเป็นอารมณ์ เราต้องพิจารณาอารมณ์ที่เกิดขึ้นให้ทัน ขอให้จำไว้ให้มั่นว่า สรรพสิ่งย่อมหนีไม่พ้นกฎไตรลักษณ์ แม้แต่ทุกขเวทนาต่างๆ เมื่อเกิดขึ้นและเพิ่มขึ้น จนถึงจุดสูงสุดแล้วย่อมต้องค่อยๆลดลง จนดับไปในที่สุด และจะเป็นเช่นนี้ เวียนแล้วเวียนอีก ให้เราได้พิจารณาอยู่เรื่อยไป ขอเพียงมีสติมีปัญญาพอ ที่จะพิจารณากำหนดรู้เท่าทัน ตามดูไปเรื่อยๆ โดยไม่คิดปรุงแต่งว่าเป็นตัวเป็นตน เป็นความรู้สึกของเรา ในที่สุด สติจะกล้าแข็ง เห็นความเกิดดับเร็วขึ้น เห็นปุ๊บก็ดับปั๊บ จิตไม่ทันได้ตกเป็นทาสได้อีก แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม